สวัสดีครับ รายงานจาก แปลงพรีเมียมชิดติดคลองครับ ใกล้ร้านกาแฟมองเธอ นี่ครับบรรยากาศ ติดคลองมากกว่า หกสิบ เมตรนะครับ แล้วถนนด้านข้างอีก สิบ เมตร ก็เท่ากับติดคลองร่วม เจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับ นู่นอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ก็มาทำกิจการอะไรสักอย่างแล้วนี่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ผมอยู่ริมคลองเลยนะครับ จุดที่ยืนก็เป็นถนนสาธารณะด้านข้างนะครับ นี่ครับชิดติดคลองอย่างนี้ครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ แปลงนี้แล้วในแปลงนะครับ เนื้อที่เกือบสี่ไร่เนี่ยก็มีต้นกล้วยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่บรรยากาศ กำลังเคลียร์ริ่งนะครับพรุ่งนี้ก็แต่งอีกนิดหน่อยนะครับ สวยมากครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงพรีเมียมนะครับทำธุรกิจได้เลย นะครับ จุดที่รถจอดนี่ก็เป็นถนนด้านข้าง ด้านหน้าจะติดถนนลาดยางครับ ด้านหน้าจะติดถนนลาดยาง นี่คือในบรรยากาศในแปลงครับกล้วยเยอะครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีตาลสองต้นด้วยนะครับ เสียงธรรมชาติได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมเสียงอะไร ได้ยินไหมครับ ธรรมชาติมีให้เห็นครับ ใกล้ร้านกาแฟมองเธอคลองสิบห้า นกเขาก็ไม่ยอมครับ เขาไม่ยอม เขาไม่ยอม พอเรามีเสียง เขาก็มีเสียงส่งมา ตู้ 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 เห็นไหมครับ นี่เป็นบรรยากาศโอ้ นกคง แปลกใจว่า มีชายร่างกำยำเข้ามาบุกรุกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้โหสวยจริงๆครับพระอาทิตย์ใกล้ลงนะครับ ด้านนี้ นี่ครับ สวยครับด้านหน้าติดลาดยางรถตู้ผ่านนะครับ เป็นทางสัญจรไปลำลูกกาได้เลย นี่ในแปลงครับ พื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนที่หอกริมคลองนะ ดูแล้วนี่น่าจะมากกว่าสามงาน เยอะมาก เพราะว่าตลอดแนวนะครับ นี่ครับบรรยากาศสายคลอง เวอร์ชันนี้ท่านไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับนู่นฝั่งตรงข้ามคลองกันนะครับ สวยนะครับ แปลงนี้ทำธุรกิจได้จริง ๆ นะครับ ดูด้วย ธรรมชาติครับเสียงธรรมชาติ โอ้โหติดต่อผ่านที่บ้านแปดแปดเราด่วนเลยนะครับ ช้าอดหมดจริงนะแปลงสวยๆอย่างนี้มีไม่เยอะครับ นี่ครับ กว่าห้าสิบปีที่เขายืนหยัดมาตามคู่นะครับ ด่วนนะครับ ติดต่อผ่านทีมงานแปดแปดด่วนเลย แปลงพรีเมียมสวยสดครับ ริมถนน รังสิตนครนายกนะครับ ใกล้วัดธรรมสาโรธใกล้ร้านกาแฟอันโด่งดังครับ ร้านกาแฟมองเพอนะครับ แปลงนี้ชิดติดลาดยางแล้วก็ด้านหลังติดคลองด้วย นะครับ พบกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ